วันนี้อยู่กันนอกสถานที่นิดหนึ่งนะคะ ก็มันอาจจะต้องได้ยินเสียงน้ำไหลหรือนกร้องหรือรถเดินผ่านสักนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วย แอบให้ดูวิวก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ครูอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าแบบทำไมมีเสียงอะไรนะคะ แทงแทงแทงครูอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็อยู่ริมสระว่ายน้ำนะคะ เป็นครูเป็นตลอดเวลานะคะนักเรียน ไม่เป็นไรค่ะ เราออนไลน์กันได้ทุกที่นะคะ เดี๋ยวถ้าไงได้ยินเสียงน้ำก็ต้องรบกวนด้วยนะคะ โอเค มาต่อเนาะ มา ทีนี้หลังจากที่เรารู้ทวนกันเล็กน้อยเรื่องของค่าสัมบูรณ์ไปแล้วว่ามันเป็นอะไร ถามว่าลึกๆเนี่ยได้ใช้ค่าสัมบูรณ์อะไรเยอะแยะไหม ไม่จ้ะ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยนะคะ เขาเอาไปจับกับเรื่อง คิดซิว่าเขาน่าจะไปจับกับเรื่องอะไร สมการพหุนามนั่นเองค่ะ <laughs> หนีไม่พ้นจริงๆเนาะ อืม ไม่พ้นจริงๆค่ะนักเรียน เรื่องของเรามันมีชื่อเรื่องว่าภาคต่อจากค่าสัมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นสมการก่อนละกัน สมการค่าสัมบูรณ์ของพหุนาม ตัวแปรเดียวจ้ะ เราหนีไม่พ้นจริงๆจ้ะ ครูถึงบอกว่าเรื่องมันใหญ่ก็จริง เยอะก็จริง แต่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะ เรื่องเดียวกันหมดเลยจริงๆ สุดท้ายหนูก็ต้องใช้สิ่งที่หนูเรียนมาตอนต้น ต้นนั้นนิดนึงอะ ต้น ต้นเรื่องอะ ต้นบทอะ อะ นิดนึงนะคะ ก็ไม่มากไม่มายอะไร คิดว่าน่าจะชิวๆทำได้ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว ทำไมไม่ตรงล่ะ อ่า โอเค ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆเลย <laughs> ไม่มีอะไร แต่เราต้องอาศัยเรื่องของสมบัติของความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ คุณต้องทวนในคาบที่ผ่านมาเนาะ แต่ครูคิดว่าตัวเองน่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ ถามว่าคำว่าสมการ มันต่างจากรูปแบบของสมการพหุนามตัวแปรเดียวไปยังไงถ้ามันเป็นค่าสัมบูรณ์นะคะ แน่นอนว่าจากสมบัตินะคะ เราอิงจากสมบัติของค่าสัมบูรณ์เลย ค่าสัมบูรณ์ x เนี่ยมันไม่ได้ออกมาเท่ากับ x อย่างเดียวนี่ มันออกมาได้สองค่าถูกไหม ครูเคยเขียนค่านี้ให้ตอน ตอนคาบแรกที่เราเรียนด้วยกัน คือถ้า x มันมากกว่าเท่ากับศูนย์ ก็ต่อเมื่อ ไม่ใช่ก็ต่อเมื่อ คำตอบมันจะออกมาได้ว่า x ถูกไหม แต่ถ้า x มันน้อยกว่าศูนย์ คำตอบจะออกมาเป็นลบ x ตัวนี้จะสำคัญมากค่ะ ใช้ค่อนข้างเยอะ ครูจะพยายามลิงก์ให้เป็นสีเดียวกันดีกว่า มันจะใช้ค่อนข้างเยอะ คือใช้อันนี้เลยแหละ ใช้อันนี้เป็นตัวหลักเลยแหละ นั่นเท่ากับว่าเราแก้สมการเราจะไม่ได้แก้ออกมาได้ค่าเดียวนั่นเองค่ะ เราจะต้องได้สองค่าเพื่อดูสองกรณีที่เกิดขึ้น เพราะเราไม่ทราบนี่ว่า x มันมากกว่าเท่ากับศูนย์หรือว่า x มันน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมคะ ยังไงอะคะ เช่น เช่น เช่นนะคะ ถ้าตัวอย่างเขาบอกว่า จงหา หนีไม่พ้นจริงๆเนาะ จงหาเซตคำตอบเนี่ย คำสั้นๆ แต่ว่าเครื่องหมายเปลี่ยน เครื่องหมายอะไรเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาก็คือ หาต่างกันอยู่นิดนึง แต่ก็คือเกือบจะเป็นเรื่องเดียวกันหมด เซตคำตอบของสมการ เราเรียนสมการก่อนนะคะ ไว้แบตหมด <laughs> สามวินะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เกิน รู้ว่าทางบ้านต้องบ่นครูแล้ว สมการนะคะ absolute สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับห้า อันนี้จะเป็นกรณีที่ข้างเดียวเป็นค่าสัมบูรณ์ แต่อีกข้างไม่เป็นค่าสัมบูรณ์เนาะ หมายความว่ายังไง ก็จากตัวสมบัติของค่าสัมบูรณ์เลย มันต้องถอดออกมาได้สองค่า เพราะฉะนั้นดูอะนะคะ วิธีการแก้ วิธีการแรกก่อน วิธีที่หนึ่ง ไม่ใช่วิธีที่หนึ่งเป็นสีจำปูนะคะ สีจำปู แล้วครูจะเขียนเป็นสีชมพูด้วยเพื่อให้ลิงก์เป็นสีเดียวกัน ก็คือจาก สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับห้า ก็ค่านี้มันเป็นค่าสัมบูรณ์ของ สอง x บวกหนึ่ง ถูกไหม แสดงว่าสิ่งที่ถอดมาได้มันถอดได้สองอันคือ ไม่กรณีที่หนึ่งก็คือ สอง x บวกหนึ่ง นั้นมากกว่าเท่ากับศูนย์ ถามว่าเอามาจากไหน เอามาจากอันแรกนี่ไง ถูกไหมคะ ก็กรณีที่สองคือ จริงๆมันต้องเขียนต่อนะ แต่ครูเขียนให้ดูเลย ก็คือกรณีที่ สอง x บวกหนึ่ง น้อยกว่าศูนย์ มาจากกรณีที่สองอันนี้นะคะ มาจากอันนี้เลย อ่า แบตหมดอีกแล้วแป๊บนึงนะ ปึ๊บ โอเคค่ะ แบ่งได้เป็นสองกรณีแบบนี้ ถามว่าแล้วกรณีแรกมันทำให้เกิดอะไรนะคะ กรณีแรกจากการที่ สอง x บวกหนึ่ง มากกว่าเท่ากับศูนย์ นั่นคือ นั่นคือนะคะ จับให้อยู่ในรูป x ค่ะ x มากกว่าเท่ากับอะไรนั่นเอง ลบ อือหือ อืม แป๊บนึงนะคะครูขอจัดระเบียบแป๊บ นั่นคือจัดให้อยู่ในรูป x เท่ากับหรือ x มากกว่าเท่ากับเนาะ ก็คือลบหนึ่งส่วนสอง พอนึกออกไหมคะ พอนึกออกไหม x มากเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง สีอ่อนมาก แป๊บ เออ อ่ะ พอได้ละ ถูกไหมคะ กับถ้าอีกกรณีคือที่น้อยกว่าศูนย์ นั่นคือ x มันน้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสอง ถูกไหม x น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสอง อีกกรณีที่ได้นะคะ ขอเขียนดีๆเตอะ ลบหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่ะ ลองมาดูทีละกรณี เอาดูกรณีแรกก่อนนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ครูจะไปเขียนติดตรงนั้นทำไม ไม่เป็นไรจ้ะ ต่อนะจ๊ะ ดูกรณีแรกนะคะ ก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง จับมาเท่ากับห้าเลยค่ะ เราจะหาจุดวิกฤตด้วยการจับมาเท่ากับนะคะ แต่จะต้องพิจารณาว่าค่า x ที่ได้เนี่ยตรงตามเงื่อนไขของตัวที่เรากำหนดมาตั้งแต่แรกไหมอ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องดูเพื่อความเข้าใจเนาะ พอ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับห้า เท่ากับว่าหนูก็ต้องเอาหนึ่งไปลบใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ได้เป็นอะไรคะ แบตหมดอีกแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ก็ต้องเอาหนึ่งไปลบก็จะกลายเป็นห้าลบหนึ่ง ซึ่งห้าลบหนึ่งก็เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น x ก็เอาสองไปหารก็ได้เท่ากับสอง ซึ่ง ซึ่ง x เท่ากับสอง แล้ว สอง เนี่ยมันตรงตามเงื่อนไขไฮไลท์สีเขียวเราไหม ก็คือมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองไหม มันมากกว่า ถูกไหมคะ มันมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง นั่นแปลว่า นั่นคือนะคะ สองใช้ได้ค่ะ สองเป็นคำตอบของสมการ แปล นั่นแปลว่าสองใช้ได้นะคะ อือหือ ต้องดูอย่างนี้เลยเหรอครู ใช่ ต้องดูอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในทางเดียวกัน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ในกรณีที่สอง มันจะได้ว่า เมื่อมันน้อยกว่าศูนย์เนาะ เราจะไม่หยิบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง มาธรรมดาค่ะ เราจะต้องหยิบลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เพราะคำตอบของมันคือลบ x หนูจำได้ไหม ตัวนี้เป็นลบ x ตอนแรกมันเป็น x เฉยๆ ถูกไหมคะ มันเลยต้องหยิบมาเป็นลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แล้วจับมาเท่ากับห้าค่ะ นั่นเท่ากับว่าจะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับห้า เอาหนึ่งไปบวก ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น หก x ก็จะเท่ากับลบสาม ซึ่งถามว่า x เท่ากับลบสามแล้วลบสามน้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสองไหมล่ะ อืม ลบสามมันน้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสองเนาะ นั่นคือใช้ได้ไหมคะ แปลว่าลบสามใช้ได้ค่ะ เป็นคำตอบของสมการค่ะ นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า ดังนั้นทั้งสองกรณีนะคะ เซตคำตอบของสมการ ก็จะคือ เซตของทั้งสองอันใช้ได้ก็จะเป็นลบสามกับสองนะคะ เป็นคำตอบ อันนี้เป็นวิธีการที่หนึ่ง ถ้าถามว่าวิธีการที่สอง ลองดูวิธีการที่สองนะคะ วิธีที่สองครูขอใช้เป็นสีฟ้านะคะ นักเรียนคงทราบดีนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นไง มีคนมาเล่นสระน้ำจ้ะ เห็นใจครูนะนักเรียนนะ ไป ไปต่อค่ะ จากค่าสัมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ถามว่าแทนที่เราจะจะจับมาเป็นสองกรณี คือจับลบไว้ฝั่งนู้น เราก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ จากตัวนี้ จากทฤษฎีบทตัวนี้นะคะ จากจากคำตอบของมันมันได้เป็น x กับลบ x ถูกไหม ถูกไหมคะ ก็มันเท่ากับห้าไง เราก็จะได้ว่า เขียนก็ได้ว่า จากค่าสัมบูรณ์ของ x เท่ากับ a คำตอบ เซตคำตอบ เซตคำตอบของมันคืออะไรคะ คือเซตของ a กับลบ a ถูกไหม ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเท่ากับข้างขวา เพราะฉะนั้นสองข้างเท่ากัน เขาแค่กำหนด x กับ a เนี่ย จริงๆมันตัวเดียวกัน แต่เขากำหนดแค่ให้ไม่เหมือนกันนั่นเอง เพราะว่าจริงๆมันอาจจะไม่เหมือนกันเหมือนโจทย์นี้ก็ได้ มันเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แต่มันเท่ากับห้านะ นั่นแสดงว่าเขากำหนดมาแล้วว่าเท่ากัน นั่นแปลว่าแทนที่หนูจะไปโฟกัสที่ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะคะ หนูจะโฟกัสที่ตัวห้าแทน ก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับห้า หรือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับลบห้า สังเกตว่าวิธีการนี้ เฮ้ย ง่ายอะครู ใช่ ดูจะง่ายกว่านะคะ แทนที่จะไปโฟกัสก้อนหน้า เราโฟกัสก้อนหลังแทน จับค่าสัมบูรณ์ เมื่อมันเป็นสมการมันกำหนดว่ามันเท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปสนใจก้อนหน้า หรือก้อนหลังก็ได้ เมื่อเราสนใจก้อนหลัง นั่นหมายความว่าไง หนูก็จัดการแก้เลยค่ะ แก้ทีละอันเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ เอา หนึ่ง ไปลบก็จะเป็น สี่ x ตัวนี้เอา สอง ไปหารก็จะเป็น สอง อีกตัว สอง เอ็กซ์ เอา หนึ่ง ไปลบก็จะเป็นลบหก เอา สอง ไปหารก็จะเป็นลบ สาม ก็ตอบเลยจ้ะ ดังนั้นจ้ะ เซตคำตอบ ของสมการ คือ เซตของลบสามกับสอง อ้าว เท่ากันกับวิธีการนั้นเลยถูกไหมคะ เท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ได้มาแล้วต้องตรวจคำตอบด้วยวิธีการนี้ เพราะเราไม่ได้เอาไปเทียบกับเงื่อนไขตัวแรก มันไม่มีเงื่อนไขสังเกตมันง่ายมาก เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ต้องตรวจ ตรวจคำตอบด้วยว่า ค่า x ที่เอาที่เราได้มาเนี่ย มันทำให้แทนแล้วเป็นจริงไหมนะคะ ก็คือแทน x เท่ากับ สอง เนาะ ใน สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า ก็จะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ ก็แทนที่ไปด้วย สอง บวก หนึ่ง มันเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ สอง สอง เป็น สี่ บวก หนึ่ง มันเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ห้า ซึ่งถอดออกมาแล้วได้ ห้า เป็นจริง ถูกไหมคะ และอีกตัวจ้ะ แทน x เท่ากับ ลบห้า ลบห้าที่ไหนล่ะล่ะ ลบสามใน สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า จะได้ว่า สองคูณกับลบสามบวกหนึ่ง เท่ากับ สองคูณลบสามได้ลบหกบวกหนึ่ง ถูกไหมคะ ลบหกบวกหนึ่งได้ ลบห้า ค่าสมบูรณ์ของมันออกมาได้ ห้า ซึ่งเป็นจริง เรา เราอาจจะ เขาเรียกว่าไง คือพอเราทำไปสักพักมันชินเนี่ย ครูอาจจะไม่ต้องให้ตัวเองแสดงตรวจคำตอบก็ได้ แต่ที่ถูกต้องต้องตรวจ เพราะฉะนั้นขออนุญาตขอแค่สามข้อ แต่แสดงทั้งสองวิธีแบบละเอียดเช่นนี้นะคะ ขอแค่สามข้อเท่านั้น ในแบบฝึกหัดหน้าที่ หน้าที่ หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะนักเรียน หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ ครูขอ อืม ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้ ครูยังไม่ได้สอนแบบอื่น ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันสอนเยอะไปมันอาจจะไม่รู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เอาแค่แบบแรกก่อน แบบแรกเลยอะ ขอข้อเดียวก็ได้อะ มีคนทางบ้านยิ้มกริ่มนะคะ มีคนทางบ้านยิ้มกริ่มนะคะ ขอเป็นแสดงทั้งสองวิธีอย่างละเอียด สังเกตว่าที่ครูสั่งแค่ได้แค่ข้อเดียว เพราะว่าข้อนี้มันตรงกับตัวอย่างที่ครูให้คือมันเท่ากับค่าคงที่อย่างเดียวมันไม่มี x เนาะ เดี๋ยวจะสอนในกรณีถ้ามันมี x มันจะแก้ไม่เหมือนกันอีก แต่ถามว่าใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ไหม ใช้ได้นะเอาจริงๆอะ แต่ว่ามีวิธีการที่เขาเรียกว่าไงอะ แบบที่สองเนี่ยมันใช้ตรงๆแบบนั้นไม่ได้ แต่กรณีที่หนึ่งเนี่ยหาแบบเดียวกันเลย แต่แบบที่สองเนี่ยเขาจะหาอีกแบบนึง อืม จะบอกว่าไงดี งั้น งั้นลองไหม งั้นลอง <laughs> ต้องมีคนแบบว่าอันนั้นครูได้เลยแบบครูไม่เอาแล้ว แต่ครูจะให้อะ นิสัยไม่ค่อยดีเลยเนาะ ครูชอบแกล้งเด็ก ก็ไม่ได้แกล้งนะเอาจริง เอาน่า ไม่มีครูที่ไหนแกล้งหรอก เขาหวังดีทั้งนั้นแหละนักเรียน ครูขอสองกับสาม แต่แค่วิธีการที่หนึ่งอย่างเดียว เดี๋ยวจะสอนว่าวิธีการที่สองเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเว้นเอาไว้ เพื่อดูว่าวิธีการที่สองคิดยังไง จะลองคิดวิธีการที่สองแบบปกติก็ได้นะ แต่มันจะไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการที่สองที่เขานิยมใช้เนี่ยใช้ยังไง แต่ขอแค่ข้อสองข้อสามนะ วิธีการที่หนึ่งอย่างเดียว ใครอยากเว้นที่เอาไว้สำหรับวิธีการที่สองเว้นเองนะจ๊ะ แต่แค่ขอวิธีการที่วิธีการที่หนึ่งอย่างเดียว แต่ข้อหนึ่งนี้แสดงทั้งสองวิธีเนาะ โอเค เจอกันวันจันทร์จ้า